สวัสดีครับ พบกับช่องกินกับจัน Channel ครับ วันนี้ก็มากินตำซั่ว กุ้งสุกทุกคน มีทั้งปอกเปลือกแล้วก็ไม่ได้ปอกเปลือกทุกคน เพิ่มเติมด้วยหัวกุ้งด้วยทุกคนเสียดายเนาะ ไม่ไม่ไม่ทิ้งทุกคนเสียดาย <laughs> โอเค ทุกคนก็มีผักทั่วไปทุกคนสลัดแล้วก็แตงกวาแล้วก็ ผักชีผักบุ้งด้วยทุกคนมีเพิ่มเติมด้วยผักบุ้งทุกคน มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บกันทุกคน ตำซั่วกุ้งสุกทุกคนนี่ทุกคนส่วนขนมจีนอยู่นี่มองไม่เห็นแล้ว กุ้งยังเยอะเลยทุกคน กุ้งมันใหญ่ๆเนาะโอเคทุกคนมามาแซ่บกันเด้อ นี่ทุกคนขนมจีนอยู่นี่ ตำซั่วขนมจีนนี่แหละ ขออนุญาตใช้มือทุกคน มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม อร่อยมากทุกคน พวกกุ้งทุกคน เสียดาย แซ่บมากทุกคน ตำเองนะ กุ้งใหญ่เลยทุกคน น้ำปลาร้าไม่ค่อยเห็น กินทั้งเปลือกเลย ไม่ต้องปอกเปลือกแล้ว ไม่ปอกเปลือกเลยทุกคน หมวนกับขนมจีนนี่แหละ จุ่มน้ำปลาร้าหน่อยนะ อืม อร่อยมาก น้ำปลาร้าไม่ค่อยมีหรอก พริกยังตำไม่ละเอียดเลย <laughs> กินพวกกุ้งหน่อย จุบน้ำมะนาวไว้นะ โอ้ยน้ำเปรี้ยวเลยทุกคน มะนาว อร่อยมากทุกคนเออ ตำเองก็ต้องอร่อยเอง อร่อยทั้งเผ็ดเลยตอนนี้ โอ้ หมุนกับขนมจีนนะกุ้งสุกทุกคน ตามเลยหัวกุ้งอืม อืม แซ่บมาก กินทั้งเปลือก กินทั้งเปลือกเลยทุกคน อืม แซ่บมาก โอ้กุ้งก็อร่อย ขนมจีนหมดแล้วทุกคนเหลือแต่กุ้งแล้วตอนนี้ มีอยู่ยังไม่ได้ ใส่ หมดแล้ว อยู่นี่หมดแล้วขนมจีนเหลือแต่กุ้งแล้ว กินกุ้งอย่างเดียวแล้ว ไม่ต้องแกะแล้วเปลือก โอ้เผ็ดมาก โอ้ เผ็ดเกินโดน ปากแดงแล้ว น้ำปลาร้ายังแท้แซ่บเลย โอ้ทุกคน เผ็ดมาก เผ็ดแต่แซ่บ เผ็ดแต่อร่อย โอ้ยทุกคน เผ็ดมากๆ โอเค ทุกคนหมดแล้วทุกคนตำซั่วกุ้งสุกทุกคน หมดแล้วทุกคน เหลือแต่พริกเลยตอนนี้อันนึงก็มะนาว โอเค ทุกคนก็คลิปผมก็มีเท่านี้ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยทุกคน ขอบคุณครับที่รับชมทุกคน บ๊ายบาย